มาก ไหวไหมฮะ ไหวไหม
가능하시겠어요?
ปังมาก
감 정을 실어서 빡!
이 말은 뭔가 잘못된 것 같은.
ผมว่าคำนี้มันคือผิดนะคือยังไงไม่รู้มีความรู้สึกว่ามันคือผิดอ่ะ
หรอหรอไม่ผิดไม่ผิดอ่ะถ้าเสียงนี้ไม่ได้
아 닐 수도 있잖아요. 아닐 수도 있잖아 요.
ปังมาก
이런 느낌은 어때요?
ปังมาก
네, 맞 아요.
สุดยอดสุดยอด
이렇게 감정 을 실어 서.
คำที่สองคือคำว่าตัวตึง
두 번째 거는
ตัวตึง
ตัวตึง ตัวตึง
ตัวตึง
ตัวตึง
ใช่ฮะ
맞아요, 맞아요. ตึง
ตัวตึง
ตัวตึง
ใช่ฮะต้องทำหน้าไปด้วยจะได้ feel มาก
표정도 있어야 돼요. 감정을 실어서.
ตัวตึงลองดูสิฮะ
가능하실까요?
ตัวตึงโอ้โอ้ปังมาก
ได้ไหมคำนี้เหมาะกับรูปไหมเหมาะเนาะได้งั้นจะอธิบายความหมายของคำว่าปังมาก
자, 방
กับคำที่สอง
두 번째 거는
คำว่าเริ่มเลย
บลาบลา
ดีมากดีมากคุณอาซูฮีต้องทำฮะ
네, 소희 씨도 한번 Love Love.
เริ่มเลย
เริ่มเหรอ
어, 네, 맞아요, 맞아요.
ใช่ฮะโอเคเราสอนสามคำแสลงไปแล้ว
오늘 태국어 슬랭 세 개 배워가신 거예요.
ทวนฮะพูดฮะก่อนจะไปช่วงต่อไป
자,자, 처음부터 다시 얘기해 주세요. 시작.
ปังมาก
คุณอาโซฮีฮะ
พี่สาว
ทั้งคู่ฮะ together
한 배우
คำสุดท้าย
두 분 같이.
เริ่มเลย
เริ่ม
ปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะเก่งมาก